ทำเสร็จไม่ห้ามกินเกิดขึ้นกับมะแล้วรอบนี้จะ advance ขึ้นไปแล้วกว่าจะได้เท่านี้ไม่ง่ายเลยนะ ศิลปะกับศิลปินรวมกันอยู่ในนี้แล้วนะ มะจะทำในธีมเค้กวันเกิด แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตมะเหมือนกัน จะรอดหรือจะร่วง
ด้วยความที่เป็นครั้งแรกอะเนาะก็จะตื่นเต้นมามาลุนลุนงงงๆค่ะ เอาเป็นว่าพื้นท่านดอกไม้อะสวย จัดผือก็คงจะสวยและทำทำไปตางงงๆไป เดี๋ยวมันก็จะสวยเอง เค้กวุ้นก้อนนี้นะทำตั้งแต่เช้ายันค่ำค่ะ เฉพาะกวนวุ้นนะจำได้ว่าสามครั้งสามโมเลยอะจะแซมตรงนู้นอิดตรงนี้อิดอะทอดมังแกะมังเวียนกันมัวหมดเลยค่ะผลสุดท้ายก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ พอจะสวยดูดี พอจะไปรอดไหมอะไอเอิญไม่รู้ค่ะ แต่ที่แน่ๆชนะใจตัวเองตั้งเป้าไว้แล้วว่าฉันจะต้องทำให้ได้ก้มหน้าก้มตาเรียน ฝึกทำวันหนึงเต็มๆไม่ได้อะไรค่ะ ได้มาแค่นี้ก็ถือว่าเลิศแล้วปรบมือให้ตัวเองรัวๆค่ะ ส่วนที่เหลือก็คือจะไปแพ็คให้ไส้กรองให้เละสวยเนาะอ่ะที่เพื่อนๆแนะนำมาว่าไส้โดมนะคะมาก็จะไส้โดมประมาณนี้ พอจะโอเคไหมงานนี้นุกแล้วก็ท้าทายดีค่ะ เป็นอีกหนึ่งแบบที่ชอบแล้วก็ไม่เคยทำมาก่อน พอเห็นผลลัพธ์อุ๊ยดูดีอ่ะดูแบบให้ข้อกำลังใจคนละหนึ่งประโยคนะคะ ให้กับคนมือใหม่น้อยๆ คนนี้ด้วยนะจ๊ะ Thank you นะจ๊ะ